สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Bathroom Attack นะครับ คลิปนี้ผมก็จะ เอามาให้ดูนะครับว่า ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ Titan Drill Man 2.0 นะครับ นี่เลย กว่าจะได้มานะครับ โอ้โห เล่นซะ เหนื่อยเลยครับ เพราะว่าแบบเพิ่งมารู้นะครับว่าเวลามันเหลือนิดเดียวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ โอ้เหนื่อยมากครับ ได้มาแล้วนะครับ ส่วนใครอยากได้นะครับ ผมแนะนำซื้อเอาเลยครับ ถ้าเพิ่งมารู้นะครับ แต่ต้องเป็นคนที่ชอบแนวแบบ การแบบลุยหอหรือโหมด Endless Mode นะครับ เพราะว่าแบบนี้จะเป็นแนวนี้นะครับ นี่ครับ skill พี่แก ค่อนข้าง OP นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลงโหมดยากนะครับอันนั้นแบบมันต้องพึ่งเพื่อนพึ่งคนโหดด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็จะมาสรุปให้ดูนะครับว่า หาได้มายังไงนะครับ นี่ครับ ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับ หลังจากที่ ฟาร์มมาประมาณ วันครึ่งนะครับ ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับ ผมไล่ทำ quest หมดเลยนะครับ มาดูกันครับว่าวิธีที่ผมทำแบบรวดเร็วทำยังไงนะครับ ก็แบบเล่นแล้วก็มีพักด้วยนะครับนี่ครับ ก่อนอื่นเลยครับนี่ไล่ quest นะครับนี่ quest อีเวนต์ต่างๆนะครับ แต่ ผมจะไม่แนะนำครับ เนื่องจากว่า quest อีเวนต์หรือการที่เราจะได้ตัว Titan Drill Man อัปเกรดเวอร์ชัน2.0 ครับ อันนี้เรียกว่าอะไร เรียกว่า Drill 2.0 นะครับเนี่ยตัวสีแดงตัวนี้นะครับ มันเหลือ ดูนี่นะครับ ขอเตือนไว้ก่อนนะครับเนี่ย เหลือ 14 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้คือผมอัดประมาณ 4 โมงนะ แล้วไอ้คลิปตอนที่1เนี่ยก็อัดตั้งแต่เมื่อวานครับ ก็จะมาเรียบเรียงทีหลังครับ ไอ้ตอนที่2ตอนนี้นะครับก็คือมารวบรวมตอน 4 โมงเย็นของวันศุกร์นะครับ เนื่องจากว่า ได้ เล่นครบนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับอีเวนต์นี่ครับนี่เหลือ5แลกไปแล้วนะครับ ได้มาเป็น จะเรียกว่าฮีโร่ไม่ใช่นะครับ ไอเทมแปลงร่างแบบถาวรแล้วนะครับ นี่ถ้าใครเข้ามาเล่นแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็คือจะเป็นแบบลักษณะเหมือนการลุย เหมือนลุยหอหรือ Endless Mode นะครับเนี่ยแบบ wave ไปเรื่อยๆนะครับ แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ มันจะยากเรื่อยจนเราไม่ไหวนะครับเนี่ยครับ แล้วบทบาทนะครับนี่แปลเป็นไทยคืออยู่ตรงนี้นะครับ บทบาทเนี่ยตัวที่เราปลดล็อกเลยครับ อันนี้คือเนี่ยผมได้มาแล้วนะครับโอ้โห เนี่ยครับก็จะมีตัวต่างๆนะครับที่ได้มาตัวนี้ก็จะเป็นตัว Robux ครับอ้อขอนอกเรื่องครับไอ้ลำโพงไททัน 2.0 2.0 เป็นตัวที่แบบเคลียร์มอนได้ดีมากนะครับผมเล่นแล้วติดใจเหมือนกัน ถ้าใครเพิ่งเข้ามาเล่นแล้วเปิดได้ครับ เอามาใช้เลยครับ มันจะใช้ได้ชั่วคราวครับ ก็คือใช้ได้ 30 นาทีนะครับ ต่อ 1 อันนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ พวกตัวต่างๆครับ 2 ตัวนี้ทีเด็ดเลยครับ ตัวนี้จะเหมือนเป้าตรงครับ แต่ตัวนี้คือเป้าแบบกระจายเคลียร์มอนแบบวงกว้างนะครับ เคลียร์แก๊งพวก skibiditoilet นะครับตัวนี้ถือว่าถ้าใครแบบต้องการแบบ เขาเรียกอะไรอะไอเทมสว่านแบบเร่งด่วนครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ผมใช้ตัวนี้ไป 4 ครั้งครับ แต่เป็นแบบไอเทมชั่วคราวนะครับ ผมไม่ได้แบบซื้อถาวรครับ เพราะราคามันจะอยู่ที่ 99 Robux นะครับแต่ผมมาโฟกัสตัวนี้ดีกว่าครับ แล้วด้วยแบบเวลากิจกรรมมันจะหมดแล้วครับ ผมก็เพิ่งมาเจอ 2 วันก่อนที่จะ กิจกรรมการแจก สว่านไททัน 2.0 จะหมดลงครับเป็นที่เสียดายเหมือนกันนะครับ แบบโอ้โหเล่นแบบ เล็งมากครับ map อื่นไม่ได้เล่นเลย ผมยอมรับเลยนะครับ ว่าไม่ได้เล่นเลยครับมาเอา map นี้ก่อนครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวที่เท่นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับมาต่อครับว่าผมเล่นยังไง ภายในวันครึ่งนะครับเดี๋ยวขอมาทวนอีกครั้งนะครับ ก็คืออีเวนต์นะครับ quest เนี่ยให้เก็บให้หมดนะครับ quest ไอ้ตรงที่ตัวไหนนะ หมดเรื่องราวนะครับ20เนี่ยผมเก็บไป11นะครับ แล้วยังไม่รวมกับที่ลงด่านธรรมดาแบบปานกลางนะครับ ลงไปเรื่อยๆครับแล้วเก็บไปเรื่อยนะครับ โหมด story นะครับ ผมแนะนำ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูก่อนนะครับ มันจะมี 21 ด่านนะครับ นี่ถ้าขึ้น 19 ใช่ไหมครับ มันก็จะเจอ ขึ้นที่ 20 ถึง 21 มันก็จะเจอบอสนะครับ แล้วทำให้แบบเราจบ quest ได้ไวนะครับ ผมแนะนำเข้าเข้าออกออกนะครับ โหมดยากแล้วก็ ออกเกมเข้าใหม่นะเฮ้ยเข้าที่ 20 แล้วเดี๋ยวไปก่อนครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับมากันครับ มารีวิว skill ไททัน ไททันอะไร แต่ละ map ก็ชื่อคล้ายกันนะครับ Titan Drill Man รุ่นอัปเกรด 2.0 เวอร์ชัน สีแดงแรงฤทธิ์แล้วกันป้า skill แรกครับ สวรรค์พลังสวรรค์แล้วตัวถึกด้วยนะครับ ตัวนี้ถึกด้วยนะ แล้ว skill ที่ 2 ครับกด Q มุดดิน พลังมุดดินนี่ครับมุดดินประมาณนี้ครับเนี่ยแล้วก็จะมีการอัปเกรดเหมือน ตัว ไม่ใช่ฮีโร่เลยนี่ครับอัปเกรดตัวนี้นะครับทำให้เลือดแล้ววิ่งเลือดเราเพิ่มแล้ววิ่งเร็วเพิ่มแล้วก็ไอตัวนี้ผมไม่รู้นะครับ มันคืออะไร damage เหรอไม่แน่ใจนะครับ กดอัปเกรดก็เลย จะใช้เพชรอัปเกรดนะครับ ผมได้อัปเกรดตัวนี้ไปหนึ่งทีแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเนี่ย มาอัปเกรดตัวที่ผมมีถาวรก่อนนะครับเพิ่ม นี่เห็นไหมครับนี่เลเวล2ครับ ความเร็วความเสียหายอ๋อ damage ครับป้า นี่ครับ เลเวล2 2ไป3ใช้100เพชรนะ 3ไป4เพื่อนบอกเพื่อน ไม่ช่วยเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวโอ้900เลยมาต่อครับมานี่ครับพอ wave ที่21นะครับ Titan Drill Man ก็จะมานะครับมาเจอกันหน่อยครับตัวจริงกับตัวปลอม เอ้ยนี่ครับแลกไปเลยครับเลือดเราเยอะแล้ว เอ้ยลืมเอาสว่านกิจกรรมมาสว่านเขียวต่อไปก็เอ้ยมุดดินพลังมุดดินนี่ครับฮึบฮึบหวดหวดหวด หวด หวด นี่ครับ แล้วเราก็จะได้แต้ม quest การปลดเนื้อเรื่องมา1แต้มนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่กด quest ดูนะครับเนี่ยตรงไหนอันนี้ไม่ใช่นะครับ อ้าว สิ้นสุดหมดเรื่องราวอันนั้นก็ใช่เหมือนกันนะครับนี่ดูที่อีเวนต์นะครับแล้วก็ดูที่ quest นี่เห็นไหมครับนี่เพิ่มมาอีก1แต้มครับเนี่ย คราวนี้ผมได้แบบปลดล็อกไปแล้วนะครับก็เลยแบบ ไม่เร่งละเหนื่อยครับ ยอมรับว่าเหนื่อย เหนื่อยจริงๆโอ้ยเหนื่อยจริงกว่าจะได้แบบ50,000นะครับ เหนื่อยมากครับ นี่ครับนี่ก็ได้ประมาณนี้ครับส่วนใครแบบถ้าแบบ แต่เป็นคงไม่ทันแล้วครับ มันจะมีท่าไม้ตายก่อนครับไม้ตายของเราก็คือ นี่ครับ ซื้อเอานะครับใครอยากได้ไว้ อยู่ที่ประมาณ อันนี้ตีไป200นะครับก็200คูณ5นะครับปลาเท่าไหร่1,000 Robux นะครับ ก็จะได้ฮีโร่สีแดงแรงฤทธิ์มานะครับอ้าวพูดผิดครับหลงกับ Sword Warrior ครับนี่ได้ Titan Drill Man ครับ ผมชอบเพราะสวยนะครับเข้ากับธีมของ map นี้นะครับ นี่ครับ ก็เลยแบบ อ่ะทัน ก็เลยแบบเร่งแบบ speed นะครับแบบวันครึ่งอ่ะ ประมาณ18ชั่วโมงครับแบบแต่ รวมเวลาการนอนหรือกินข้าวอะไรนะครับผมก็เวลาว่างผมก็มาจัดเต็มเลยครับทั้งโหมดแบบต่อสู้ธรรมดาแล้วก็โหมดเอาลุย quest นะครับเช่นแบบโหมด story แล้วก็โหมดต่างๆนะครับเก็บให้หมดครับนี่ครับก็ได้มาแล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ เนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับ quest เนี่ยดูขอให้ดูอีกทีนะครับอันนี้ก็จะอธิบายแบบเร่งรีบนะครับเนื่องจาก ผมยอมรับเลยว่าเหนื่อยมาก ก็เลยแบบถ้าอธิบายข้ามๆหน่อยก็ขออภัยครับอ่ะ เอาง่ายๆครับ quest นี่ ตอนนี้เหลือเวลา14ชั่วโมงนะครับถ้าใครมาดูคลิปนี้นะครับผมว่าถ้าเรามีสว่านสัก 20,000 แล้วทันอยู่นะครับ ก็คือไล่เก็บให้หมดเลยนะครับพวกตัวนี้นี่เก็บให้หมดเลยนะครับเนี่ยเก็บให้หมดเลยแล้วตามด้วย quest event ประจำวันนะครับ แต่มันไม่น่าทันแล้วมั้งถ้าใครยังไม่ check in นะครับเนี่ย แล้วก็มาไล่เก็บ quest ตัวนี้นะครับนี่โหมดสิ้นสุดเรื่องราวครับผมแนะนำใช้สูตรนี้นะครับสมมติเมื่อกี้อธิบายข้ามนะครับเพราะว่าเจอไอ้คลื่น เท่าไหร่ คลื่น20ก่อนครับก็เลยแบบลงให้ดูให้เราเข้าโหมดยากนี้ครับไปครับโหมดยาก แล้วเราก็ มาโหมด story นะครับเพื่อเราจะปลดล็อก quest นะครับนี่ครับ ถ้าโหมด story คลื่นระหว่าง15ขึ้นไปให้ลงไปลุยเลยครับ ส่วนถ้าเจอคลื่น2แบบนี้นะครับให้ไปโหมดยากนะครับให้มัน gen จนแบบเจอคลื่นที่15ถึง20ขึ้นไปนี่นะครับออกไปใช้อันนี้โหมดยากเหรอ นี่ครับต่อไปก็สลับโหมด story อย่างนี้ครับ นี่คือวิธีการเก็บ quest เร็วของผมผมจะทำแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเจอแบบนี้สัก 2-3 ครั้งยังเป็นห้องเดิมรายชื่อเดิมใช่ไหมครับก็ให้ออกเกมเข้าใหม่ครับแล้วเราก็สลับแบบนี้ไปเรื่อยครับให้เจอโหมด story คลื่นที่15ขึ้นไปนะ นี่แหละครับเทคนิคการเก็บ quest ผมที่แบบเร็วที่สุดนะครับ quest ตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะครับเนี่ย สิ้นสุดเรื่องราวนะครับเก็บไป12ครับผมใช้แบบสลับไปสลับมานะครับ ให้ได้เจอคลื่นโหมด story คลื่น15ขึ้นไปนะครับนี่คือเทคนิคที่ผม คิดมาล่าสุดนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับส่วนใคร ถ้าไม่ทันครับแต่อยากได้ เติมนะครับ <laughs> เติมนะครับ ต้องใช้ไม้ตายครับเติมแล้วก็มาแลกเอานะครับก็จะได้มาแล้วครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Titan Drill Man เวอร์ชัน 2.0 นะครับอัปเกรด Titan Drill Man นะก็ไม่รู้แบบนี้จะชื่ออะไรนะผมขอดูชื่ออีกครั้งนะครับ ไม่มีชื่อฮะ Drill 2.0 แล้วกันครับผมเรียกอย่างนี้อ่ะ นี่ครับ ก่อนแล้วคราวนี้ผมก็จะไป เนื่องจากผมได้มาตัวแบบถาวรแล้วนะครับ น้อยใจครับไอ้ map Toilet Tower Defense ไม่ได้กับเขานะครับเนื่องจากว่าไม่ได้ลุยหอแบบติด1 ใน 100นะครับผมก็แบบอ่ะมาหาแบบนี้แล้วกัน ไอ้ Toilet Tower Defense เดี๋ยวรอมัน เอามาขายกันครับผมก็ไปซื้อ <laughs> ก็เลยมาเอาแบบนี้ก่อน อ่ะตอนนี้เหลือเพชรเท่าไหร่300ครับอัปเกรดไม่ได้ครับได้แล้วนะครับนี่ครับ ผมก็ได้ทำการอัปเกรดครับถ้าใครแบบมี ตัวที่ถาวรตัวไหนนะครับถ้าแบบเราต้องการแบบปลดล็อกสถานะ status ให้ตัวเราเก่งขึ้นนะครับก็มากดอัปเกรดได้ครับเพชรตอนนี้เท่าที่ผมทราบนะครับก็คือเราจะเก็บได้จากการที่แบบเราลุยด่านเรื่อยๆนะครับมันก็จะแบบค่อยสะสมขึ้นไปนะครับไม่รู้มีขายไหม เดี๋ยวกดกลับมายังไม่มีนะครับ แบบนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับเนื่องจากว่าถูกใจตัวนี้ครับเนี่ย ก็เลย กลับมาปลดกิจกรรมให้ได้ตัวนี้ครับเพื่อแบบสะสมไว้คอลเลกชันนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ